ตอนที่ลูกซักถามอย่าพูดว่า น่ารำคาญจริงๆ สวัสดีครับ พบกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤษสุพัฒน์สารนอก วันนี้เราจะมาพบกันเช่นเคยกับหนังสือ สี่สิบ คำพูดที่พ่อแม่ไม่ควรพูดกับลูกนะครับ การชอบซักถามเป็นการแสดงออกเชิงบวกอย่างหนึ่งที่เด็กๆพยายามจะทำความรู้จักกับสิ่งใหม่ๆ ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเชื่อว่าการพัฒนาด้านสติปัญญาของเด็กๆเนี่ยเกิดจากการซักถาม ดังนั้นเราในฐานะผู้ใหญ่ในฐานะคุณครูหรือหรือในฐานะของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับ จะต้องส่งเสริมให้ลูกพยายามตั้งคำถามและซักถามและพวกเราเนี่ยก็จะต้องใส่ใจในการตอบคำถามของพวกเขาด้วยนะครับ ในหัวข้อวันนี้เราจะพูดถึง เวลาที่ลูกซักถามเนี่ยนะครับ เราหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่ควรพูดว่าน่ารำคาญจริงๆนะครับ ในบางครั้งเนี่ยนะครับ การที่ลูกถามคำถามเดิมๆซ้ำๆทุกวัน หรือคอยถามโน่นถามนี่อยู่ตลอดเวลา สำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับ ที่มีการงานหรือว่ามีชีวิตที่ยุ่งเหยิงพอสมควรอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือก็นับว่านะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากที่จะรับมือในเวลานั้นๆเลยล่ะนะครับ พ่อแม่หลายคนเนี่ยมักจะหลงลืมคำพูดและน้ำเสียงนะครับ น้ำเสียงของตัวเองนะครับ จนพูดกระแทกใส่หน้าลูกว่าน่ารำคาญจริงๆนะครับ ซึ่งนอกนอกจาก ซึ่งนอกจากการดำหนิของพ่อแม่แล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้ คำพูด คำว่าน่ารำคาญจริงๆเนี่ยนะครับ เกิดเป็น สิ่งที่เรียกว่า สร้างหรือว่าทำให้เกิดความอยาก รู้อยากเห็นของลูกๆนะครับ หรือว่าทำให้ลูกๆเนี่ยรู้สึกผิดหวังต่อพ่อแม่นะครับ ดังนั้นคำนี้นะครับ จึงถือว่าเป็นคำที่รุนแรงอีกคำหนึ่งสำหรับเด็กๆสำหรับลูกๆนะครับ สำหรับคำว่าน่ารำคาญจริงๆนะครับ ในตอนเช้าแม่กำลังทำอาหารอยู่ในห้องครัว นีนีถามแม่ว่า คุณตาพระอาทิตย์ไปไหนแล้วคะ แม่ตอบไปเรื่อยเปื่อยว่า คุณตาพระอาทิตย์อยู่หลังเมฆดำไงลูก เธอถามอีก ทำไมคุณตาพระอาทิตย์ต้องไปอยู่ข้างหลังเมฆด้วยคะ คุณแม่ตอบ คุณตาพระอาทิตย์ลอยอยู่บนท้องฟ้าทุกวันก็เหนื่อย พอทนไม่ไหว ก็เลยแอบไปพักอยู่ข้างหลัง เธอถามต่ออีก แล้วเมฆดำอยู่ข้างหน้าทำอะไร คุณแม่ตอบ ก็ทำให้ฝนตกไง นีนีวนไปวนมารอบตัวคุณแม่ในห้องครัว แล้วก็ถามไม่หยุดจนแม่หันไปไหนไม่ได้ ส่วนเธอก็ยังเซ้าซี้ถามว่าทำไมเมฆดำถึงทำให้ฝนตก หรือว่ามีขวดใหญ่ๆใส่น้ำ แล้วก็เทลงมาข้างล่างคะ ถามไปถามมาจนแม่รู้สึกรำคาญ จึงโมโหพูดคำว่า แม่กำลังยุ่ง แม่กำลังยุ่งทำกับข้าวอยู่เธอเห็นไหม น่ารำคาญจริงๆ ตอนหัวค่ำหลังจากพ่อกลับมาถึงบ้าน พ่อพูดกับแม่ว่า วันนี้ตอนอยู่ที่โรงเรียนไม่อยากกลับบ้าน เธอบอก เธอบอกว่า เธอรำคาญแม่ แม่ไม่ชอบเธอ ผมคุยกับลูกอยู่นานถึงได้ยอมรับว่า เธอกลัวคุณแม่ เพราะคุณแม่ตอบคำถามเธอด้วยคำว่าแม่กำลังยุ่ง แม่กำลังยุ่ง อย่าถาม น่ารำคาญจริงๆ ถึงตอนเย็นวันนั้น ตอนที่อยู่บนเตียง คุณแม่ก็ได้ขอโทษนีนี และพูดว่าแม่รักหนูนะ นีนีร้องไห้ เธอถามแม่ว่า แม่รักหนูตลอดเวลาใช่ไหมคะ ถึงหนูดื้อ แม่ก็รัก แม่รักนีนี แม่ไม่รักโคมไฟใช่ไหมคะ แม่ยิ้มแล้วพูดว่า แน่นอนจ้ะลูก ถึงแม่จะรู้สึก ถึงแม่จะไม่รู้ว่าทำไมลูกต้องเปรียบเทียบลูกกับโคมไฟก็ตามนะ แต่แม่คิดว่าถ้ามันทำให้การตอบคำถามของแม่น่าเชื่อถือ ต่อให้เปรียบเทียบกับทีวีกับตู้เย็น แม่ก็ไม่มีปัญหา เพราะแม่รักหนูกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วจ้ะ จากเรื่องที่กล่าวมา พ่อแม่อาจจะยุ่งและเหนื่อยกับงาน จึงปฏิเสธที่จะตอบคำถามลูก หรือว่าอาจจะตอบคำถามลูกออกไปโดยไม่ทันคิด ลูกก็ไม่ยอมถาม ก็ไม่ยอมเลิกที่จะถาม และในบางครั้ง ก็อาจจะทำให้พ่อแม่ รู้สึก รู้สึกโมโห และตอบคำถามออกไปโดยที่ไม่ ไม่ทันคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อมา ไม่ทันคิดว่าจะทำให้ลูกรู้สึกผิดหวังกับคุณพ่อคุณแม่ หรือกับคุณผู้คำพูดของตัวเองหรือไม่ ที่จริงแล้วนะครับ ที่จริงแล้วการที่เด็กๆเนี่ยชอบซักถามอยู่เสมอ ก็เกิดจากการที่เขาสนใจต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือว่าสิ่งที่เขาเห็นนะครับ เด็กยิ่งชอบซักถามเนี่ย ยิ่งเขาถามเยอะ เขาก็ยิ่งได้เรียนรู้เยอะ และเขาก็ยิ่งอยากที่จะเรียนรู้เยอะ ซึ่งเป็นพื้นฐานของสิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกว่ามีความรู้และฉลาดขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่คำถามลอยๆไร้สาระในบางครั้ง บางครั้งเนี่ยคำถามของลูก ก็ยิ่งเกี่ยวโยงกับสิ่งต่างๆนะครับ ที่แสดงว่าที่แสดงให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าลูกของเราเนี่ยเก่งในการสังเกตถึงเพียงใดนะครับ เก่งในการใช้สมอง เก่งในการมอง และเก่งในการตั้งคำถามมากแค่ไหนนะครับ ดังนั้นแล้วการที่ลูกถามเยอะๆ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเห็นพัฒนาการทางสติปัญญาของลูกๆนะครับ เด็กประเภทนี้น่าจะสร้างภูมิสร้างความภูมิใจให้กับพ่อแม่ได้ในอนาคตนะครับ ดังนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ อย่าทำลายอนาคตของลูกๆด้วยคำว่าน่ารำคาญจริงๆนะครับ พ่อแม่นะครับ พ่อแม่จะรู้สึกยินดีก็ตอนที่คุยโอ้อวดกับคนอื่นนะครับ แต่ตอนที่เจอปัญหาก็มักจะหลงลืมความยินดีนี้ กลับกลายเป็นว่าอาจจะหงุดหงิดหรือถึงขั้นโมโหได้นะครับ แท้ที่จริงแล้วนะครับ ที่จริงแล้วสิ่งที่เด็กๆต้องการในระหว่างค้นหาความรู้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่ สิ่งที่ต้องการที่ เอ่อ ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะได้ความรู้เสมอไปนะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยเขาก็ แค่อยากจะใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่ นะครับ แค่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เห็นความสำคัญของตัวเขาเองนะครับ ดังนั้นพ่อแม่ที่รู้สึกรำคาญเขานะครับ ก็ควรจะปรับความคิดสมัย ก็ควรจะอดทนนะครับ แล้วก็ปรับวิธีการที่จะแสดงออกของตัวเองนะครับ เป็นการตอบคำถามของเขา ตอบข้อซักถามของเขา หรือว่าไม่ตอบข้อซักถามเขาก็ได้ แต่แสดงออกถึงความรักอาจจะโอบกอดเขาเบาๆ ให้เขารู้สึกได้ถึงความรักของพ่อแม่นะครับ แล้วก็ให้เขารู้สึกได้ว่าสิ่งที่เขาถามเนี่ยดีแล้ว แล้วก็อาจจะให้เขาลองหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นพ่อแม่ก็อาจจะเอาความรู้สึกนี้นะครับ ไปคุยโอ้อวดกับคนอื่น คุยโอ้อวดกับเพื่อนๆบ้านนะครับ ในตอน ในตอนที่ตัวเองเอาชนะปัญหา ในตอนที่ตัวเองเอาชนะความรู้สึกโกรธ และสร้างปฏิกิริยา หรือว่าสร้างความรู้สึกที่ดีกับลูกได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะครับ คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ ท่านแนะนำว่า จะผัดผ่อนการซักถามของลูกๆ เราจะทำได้อย่างไรนะครับ หมายถึงว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่พร้อม เราก็อาจจะขอผ่อนผันหรือว่า แนะนำให้ลูกเนี่ยนะครับ รอคำตอบจากเราก่อนนะครับ โดยที่ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีการจำกัดปริมาณและจำนวนครั้งการถามของลูกนะครับ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยบางครั้งการตอบคำถามของลูกก็อาจจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเหนื่อยจากการทำงานมาแล้วนะครับ ดังนั้นเราควรตกลงกับลูกๆนะครับ เช่นพ่อแม่อาจจะตกลงกับลูกว่าคำถามแต่ละครั้งเนี่ยไม่ควรมากเกินไปนะคะ ลูกๆควรจะเลือกคำถามที่สำคัญมานะครับ แล้วก็การพูดตกลงกันก็อาจจะพูดตกลงอย่างจริงจังนะครับ เป็นการตอบคำถาม อย่างมีเหตุผลนะครับ แล้วถ้าหากเราทำเช่นนี้เด็กๆนะครับ ก็ในบางครั้งที่เราตอบคำถามไม่ได้ ลูกๆหรือว่าเด็กๆเราก็จะเป็นคนช่วยคิดหาคำตอบให้กับเราเองอีกแรงหนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองก็คือเป็นการกำหนดเวลาที่จะตอบคำถามหรือค้นหาคำตอบร่วมกันนั่นเองนะครับ ตอนที่คุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าตอนที่เรายุ่งและเหนื่อยมากๆเนี่ยนะครับ หากลูกเซ้าซี้ถามเราหรือว่าถามคุณพ่อคุณแม่จนไม่เลิกถามเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะรู้สึกโมโหนะครับ รู้สึกถึง เอ่อ และแสดงออก จากสภาพจิตใจจากความเครียดของเราอย่างตรงไปตรงมานะครับ โดย โดยลืมไปว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเป็นเด็กๆหรือว่าเป็นลูก นะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะแสดงอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ออกไปนะครับ การตกลงกันการกำหนดเวลาที่จะ ถามหรือคุยกันเนี่ยนะครับ หรือว่าการที่จะหาคำตอบร่วมกันเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับ ที่จะควรจะทำให้เกิดขึ้น อย่างเช่น เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังอาหารมื้อเย็นนะ นะครับ ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง หรือว่าเดี๋ยวเราอาจจะมาคุยกันหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว หรือว่าเรามาคุยกันก่อนจะเข้านอนนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะเข้าไปตอบคำถามลูก นะครับ การทำเช่นนี้ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยนะครับ พยายามคิดว่าเรื่องไหนที่ เขาอยากจะรู้มากที่สุด อยากจะรู้มากจริงๆ แล้วก็คัดสรรคำถามออกมา เพื่อถึงเวลาแล้วเขาจะได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็ม ที่นะครับ ข้อที่สามนะครับ สนับสนุนให้ลูกตอบคำถามด้วยตัวเองนะครับ ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าในอนาคตพ่อแม่อาจจะไม่ได้อยู่ตอบคำถามลูกได้ตลอดเวลานะครับ ดังนั้น หากเราจะใช้วิธีนี้นะครับ หากคุณพ่อคุณแม่นะครับ หากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่มีลูกยังเล็กยังเด็กอยู่นะครับ ในช่วงต้นเริ่มต้นเนี่ย ก็อาจจะตอบคำถามลูกได้นะครับ แต่เมื่อลูกของเราเริ่มโตขึ้นไปเรื่อยๆ คำถามก็จะยิ่งมากและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะไม่มีเวลาที่จะคิดหรือหาคำตอบนะครับ ที่เป็นเชิงเหตุผลหรือว่าซับซ้อนให้กับลูกได้อย่างละเอียดรอบคอบมากพอนะครับ ดังนั้นการใช้คำพูดว่า ลูกลองคิดดูสิ ลูกลองคิดดูก่อนไหม หรือว่า ลูกลองค้นหาคำตอบดู ถ้านึกออกแล้วอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ด้วยนะคะ คำพูดเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นให้ลูกๆเนี่ยรู้สึกถึงความสำคัญของตัวเอง รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีคุณค่า รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถหาคำตอบและเป็นที่พึ่งของคุณพ่อคุณแม่ได้ในอนาคต ดังนั้นวิธีการนี้นะครับ จึงเป็นวิธีการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรที่จะสร้างนิสัยให้กับลูกนะครับ สร้างนิสัยและสนับสนุนให้ลูกเนี่ยรู้จักค้นคว้าและคิดหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับ เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในตัวเขาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาในตอนที่ เมื่อลูกๆถามเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ห้ามพูดคำว่าอะไรนะครับ ห้ามพูดคำว่าน่ารำคาญจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ ในตอนนี้เราจะเหลืออีกสองคำพูดนะครับ ก็คือ ผู้ใหญ่พูดเด็กอย่าพูดแทรก ไม่เห็นเหรอว่ากำลังยุ่งนะครับ ซึ่งพ่อแม่ที่พูดสองคำนี้ออกไปจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามอีกสองตอนนะครับ สำหรับบทที่หนึ่งนะครับ เป็นตอนที่ พูดว่าเป็นตอนที่ มีเนื้อหาเกี่ยวกับตอนที่ลูกซักถามพ่อแม่ไม่ควรพูดว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกสองคำพูด เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตสุภัสสารนอกก็ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ